สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดราคาเสื้อที่เบิร์ดทำขายไม่แพง แถมส่งฟรี เปิดราคาเสื้อเบิร์ดแฟนแตงโมทำขายไม่แพง แถมส่งฟรี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอที่จะคอย support เขาอยู่ ซึ่งทางแอนนาทีวีพูลได้ออกมาเผยข่าวว่าเบิร์ดแฟนแตงโมเตรียมผลิตเสื้อออกมาขายจำนวน 1,000 ตัว ซึ่งเป็นเสื้อที่ช่วยกันออกแบบกับแตงโมนิดา และแตงโมยังชอบมากๆอีกด้วยทำเอาแฟนคลับต่างตั้งตารอ เบิร์ดแฟนแตงโมออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยเปิดขายเสื้อยืดลายใหม่ของทางร้าน พร้อมข้อความ Green Man Melon 001 ซึ่งเป็นแฮชแท็กคู่ของเขาและแตงโม และยังมีวิดีโอเบื้องหลังการทำบล็อกสกรีน ผสมสี และสกรีนเองกับมือด้วยความตั้งใจ ทั้งนี้เบิร์ดได้เตรียมทำเสื้อออกมาขาย เสื้อลายนี้เป็นเสื้อที่เคยออกแบบกับแตงโม โดยเผยว่าลายนี้สวย ชอบ เบิร์ดเลยจัดเสื้อลายนี้ออกมาขายจำนวนแค่ 1,000 ตัว แอนนาถามเบิร์ดว่าทำไมไม่ pre-order เพราะเบิร์ดก็ทุนไม่มาก เบิร์ดตอบว่าไม่เอาแอนนา เราทำเท่าที่ไหว เบิร์ดยังได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ที่มีชื่อว่า Stoner BKK และ stonerbkk.shop โพสต์ขายเสื้อที่ผลิตเอง 1,000 ตัว ช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาที่ผ่านมา โดยเสื้อของเบิร์ดนั้นเป็นเสื้อที่ช่วยกันออกแบบกับแตงโม ขณะที่แฟนคลับจำนวนมากเข้ามาใน IG หลายพันคนพร้อมรอสั่งเสื้อ และอยากแอดไลน์ไปสั่งเสื้อที่มีอยู่แค่ 1,000 ตัวเท่านั้น อย่างไรก็ตามเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์สตอรี่พร้อมระบุข้อความอย่างน่าเสียดายว่า ขออนุญาตปิดไลน์นะครับ กับปัญหาการตอบแชทกำลังทยอยตอบไลน์นะครับ พร้อมอีโมจิ ยกมือไหว้ และเพื่อนๆในวงการบันเทิงอย่างแอนนาและกระติ๊บก็จองกันคนละ 100 ตัวเลยทีเดียวสำหรับราคาก็ไม่แพง งานแฮนด์เมดที่เบิร์ดลงมือทำเอง ใส่ใจกับเสื้อทุกตัว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ